เพราะว่าบ้านเมืองทุกวันนี้มันไม่ได้รับความเท่าเทียมในสังคมครับ คนรวยก็อยู่บ้านไม่ติดคุกทำผิดก็อยู่สบายครับ ส่วนคนจนนี่ต้องติดคุก เพราะว่าไม่มีเงินจะไปสู้คดีกับเขาครับ และหลายคดีครับเห็นตัวอย่างทุกคนก็รู้ว่าทุกคนก็เป็นสื่อกันอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดดีกว่าครับ
เอาตกลงเป็นไงเราทำจริงนะ
ทำจริงครับทำจริงครับยอมรับครับ
ทำวันนั้นน่ะทำหลายที่เลยใช่ไหม
หลายที่ครับผม
นะเพลินเลยว่ะ
ก็เพลินเลยครับ สนุกเลยครับ ก็ว่าจะมาทำต่อเรื่อยๆ แต่ว่าสีหมดก่อนครับ ก็เลยต้องเดินกลับครับ
สีหมด เหรอ
ไอ้นัทเราชื่อเล่นชื่ออะไรวะ
ชื่อเจเจครับ
ชื่อเล่นเนี่ยนะ
ครับ
เซียนเจ
เจเจครับ
เจเจ
ครับเจสองตัวครับ
เจเจ
อ๋อเหรอเจเจสองตัว
ครับ
สระเอจอจาน
เฮ้ยเราเล่นดนตรีเราเป็นมืออะไรเนี่ยเล่น
ผมเป็นมือกีตาร์ครับ
อะไร
พี่นักร้องนี่เขาอยู่วง The Shock Chuck ครับ เป็นวงพังครับ
ฮะ คนไหนเสื้อนี่เหรอ
คนนี้ครับคนที่ถูกยิง
อ๋อที่หน้ารับ11ใช่ไหม
ครับ ครับ
เราอยู่วงแล้ว
ผมอยู่วง Drunk All Day ครับ
ยังออเดย์
ครับ
มันแปลความหมายว่าไงวะ
แปลว่าเมาทั้งวันครับพี่
ถูกว่า
ไม่ได้เมาเหล้าแบบเมาในเสียงเพลงอะไร
เออนึก
พี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ผมได้ไหมครับขอบคุณมากครับพี่
ใช่
แต่พี่ลืมไปเปล่าว่าในคุกมันไม่มีชามาพี่กินลำบาก
อืม
ซื้อข้าวดีกว่าพี่
ถ้าอยู่สบายใครก็อยากจะเข้าไปอยู่แล้ว
นั่นนะสิพี่ผมก็ว่างั้นแหละครับ
ฮะ
ไม่มีใครจ้างนะ
ทำผิด
ไม่มีใคร
ไม่
ต้องเข้า
จ้างครับ
ได้มีใครจ้างนะ
กฎเกณฑ์เขาสิ
ผมเต็มใจยอมรับเลยครับ
ทำเพลินเลยยาวยาวมาเลยใช่ไหมเนี่ยเจอตรงไหนเอ๊ะตรงนี้ก็เอา
ยาวมาเลยครับ ใช่ครับ ก็ว่าจะมาถึงพหลโยธินเหมือนกันแต่สีหมด
จะเอาด้วยเหรอ
อ่า
สีหมดก่อนครับ
อ๋อจะเอาด้วยอ๋อ
สีหมดก่อนใช่
อ๋อสีหมดก่อน
คือตำรวจถ้าสีไม่หมดเนี่ยที่หน้าโรงพักก็เอาด้วย
ครับ ถ้า ใช่อาจจะไปถึงราบ11เลยก็ได้ไม่แน่ครับ
ไม่ ที่เล็งๆไว้หน้าโรงพักจะเอาตรงไหน
ก็ ว่าจะตรงป้ายเลยมั้งครับ
ตรงป้ายลาด11ก็จะเอาตรงป้าย
ครับ
อ๋อ
โอ้โห ยืนยันเลยครับ ผมเป็นเด็กพังธรรมดา เด็กกระจอกกระจอกเลยครับ
และไอ้ตรงนั้นมันบิ้วอะไรว่าถึงแบบ
สัญลักษณ์
ฮะมันบิ้วอะไรถึง
มันคือ
ต้องเป็นสัญลักษณ์นั้นนะ
คือต้องออกมาพ่นเนี่ย
ก็ผม
มันยังไง
เชื่อใน ความเท่าเทียมของทุกคนนะครับ เพราะทุกคนยังไงก็ต้องตายทุกคนอยู่แล้ว ไม่มีใคร
ก่อนหน้าที่คิดจะ
สูงมากกับใครแล้วครับ
ที่นั่งทำอะไรอยู่ก่อนที่คิดจะเอาไปซื้อสีสเปรย์มาพ่นทำอะไรอยู่
ฟังเพลงครับ
เพลง
ฟังเพลงวงตัวเองครับ
อ่า
ลองไปฟังดูนรกคนจนครับ ชื่อเพลงนรกคนจน
แต่งเองป่ะ
แต่งเองครับ แต่งเองครับ
เราแต่งเอง
ใช่ครับ
ขายที่ไหนก็เทปเองอ่ะ
ก็ใน YouTube ก็มีแล้วก็ขายเองพี่ทำเองขายเอง
อ๋อเป็นอินดี้ใต้ดินอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมขายมานานยัง
มันคืออนาชีครับพี่
ก๊อปมาจากในเน็ตป่ะอันนั้นที่
ไม่ได้ก๊อปครับ ผมก็สักแขนที่แขนเหมือนกันครับ
สักเอง แล้วศึกษาความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มนี้ยัง
ครับ ศึกษามานานแล้วครับ ผมชอบ
กี่ปีละกี่ปีละ
ก็ ตั้งแต่มัธยมครับ
อืม
โชว์ไว้ด้วย
เฮ้ยเรานับถือซาตานอะไรป่ะ
ไม่นับถือครับ ผมเชื่อในการกระทำ
ไม่ใช่ไหม เชื่อในการกระทำมากกว่า
ว่าทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นครับ
อืม
ศาสนามันเกิดขึ้นจากความเชื่อของทุกคนครับ ว่ามันมีแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
เจโชว์รอยสัก
แล้วศาสนาพุทธได้ศึกษาบ้างไหม
ดึง
เจ
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นะ
เฮ้ย
ผมก็ศึกมาแล้วครับเพิ่งบวชมาแล้วครับ
อ๋อนี่
ศึกแล้วบวชแล้ว
อ๋อ
แต่เราก็ยังเชื่อในศาสนาพุทธว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว
ใช่ครับมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วทุกศาสนาอยู่แล้วครับ
นั่นขอทีเลย ก้มหน้านิดนึงแล้วขอจังๆว่าไอ้รูปหล่อหันหน้ามานี่นี่ขอท่านี้นี่เอามือชี้หน่อยชี้มา
ครับ
เออนั่นแหละ
อะไรครับ
มีความหมายมีความหมายไหมที่ศีรษะเนี่ย
มันคือ Broken Cross ครับเหมือนความว่าเราไม่ต้องกะไม่เชื่อในเรื่องศาสนา
มันเป็นลูกศรที่มุ่งไปหาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ครับเหมือนไม้กางเขนที่หักครับ
ไม้กางเขนหัก ดูเรียนจบชั้นไหนมาเนี่ย
ก็เรียนต่อป.โทแต่เรียนไม่จบครับ
มันยังเรียนต่อปโทอยู่
เงินหมดก่อนครับก็เลยมาทำงานครับ
เหรอ
จบปีไหน
อ๋อสาขาดนตรีป่ะ
เอ้ยจุ๊บไม่ครับพูดผิดจะเรียนตีครับจะเรียนตีครับ
จบปีไหน อ๋อ
ตีมึงยังไม่จบเลยมึงจะต่อปโทหาย
พูดผิดก็พูดผิด
นี่จริง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
นานๆโอ้โหนานๆเห็นพี่ๆเยอะนะ
อะไรนะครับ ก็ปีแค่ปีเดียวครับแล้วก็ออกมาทำงานครับเพราะว่าไม่มีเงินครับ
อ๋อเหรอ แล้วทำงานอะไรเนี่ย
ก็อยู่กองถ่ายครับ
จำเกี่ยวอะไร
เป็นอาร์ตไดครับ
อาร์ตไดเลยเหรอ ของกาญจนาเนี่ยนะ
ก็คือ ไม่เข้าใจว่าคนที่ยิงเขาคิดอะไรนะครับแบบขนาดคนตายหรือว่าเงินช่วยหรือว่าไปงานศพอะไรเขายังไม่เคยคิดจะมา อันนี้ก็น่าจะใช่ครับ
แต่ด้านคดีเขาก็ลงโทษแล้วนะเขาโดนจับกุมแล้วนะ
ลงโทษแล้ว ผมไม่พูดดีกว่าครับ <laughs> ลงโทษก็ดูเอาแล้วกันว่าลงโทษยังไงครับ
มีอะไรจะบอกไหมสิ่งที่ทำอะไรเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
เออก็ เพื่อทราบนิดนะฮะก็ได้
นะ
ต่อไปไปทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเขาจำได้หมดแล้วนะ
ก็จริงๆแล้ว
ดูว่านั่งอยู่นี่แถลงอยู่ที่
ผมก็จะไม่ทำเลยครับ
ก็อาจจะขายเทปได้อีกนะเนี่ย
แบบใช่ครับ
อ่ะ
อาจจะช่วยขายเทปได้